สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องดูเพลินสบายๆนะครับ ในคลิปนี้ก็เช่นเคยครับ ก็จะได้นำสาระความรู้มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ส่วนในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นความรู้เรื่องเหรียญทองแดงรัชกาลที่ 5 ตราพระสยามเทวาธิราชที่มีราคาเป็นล้านบาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับ ส่วนจะเป็นแบบใดนั้น ดูรายละเอียดในคลิปครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดการรับชมในคลิปใหม่ๆ ก็เช่นเคยครับ ก่อนจะไปฟังสาระความรู้ดีๆนั้น ผมก็ขอตอบคำถามล่วงหน้าอีก 2 คำถามเช่นเคยนะครับ เผื่อพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป แล้วอาจจะเกิดความสงสัย แล้วสอบถามมาทางคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับคำถามข้อที่ 1 รับซื้อหรือว่าขายหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่รับซื้อแล้วก็ไม่ได้ขายนะครับคำถามที่ 2 แล้วทำคลิปขึ้นมาเพื่ออะไรคำตอบก็คือก็ทำคลิปขึ้นมาเพื่อให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป ได้มีความรู้ในสิ่งที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ ด้านนี้ก็เป็นด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นตราพระสยามเทวาธิราชนะครับ ผมดูทางด้านหน้าของเหรียญครับครับ ด้านนี้ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญทองแดงนะครับ ผมรัชกาลที่ 5 นะครับ ผมตราพระสยามเทวาธิราชนะครับ ผมก็เคยให้ความรู้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเหรียญแบบไหนที่มีราคาเป็นล้านนะครับ ผมแต่อาจจะยังไม่ละเอียดพอนะครับ ผมในคลิปนี้ก็เลยมาทำย้ำทำซ้ำนะครับ ผม เผื่อพี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ผมอาจจะยังไม่ได้ชมคลิปนั้นนะครับ ผมในคลิปนี้ก็เลยจะมาทำย้ำให้ดูชัดๆแบบละเอียดขึ้นกว่าเดิมนะครับ ผมวิธีสังเกตแบบแรกนะครับ ต้องกลับไปทางด้านหลังของเหรียญครับ ครับก็กลับมาทางด้านหลังของเหรียญแล้วนะครับ วิธีสังเกตด้านหลังของเหรียญนะครับ ผมก็จะสังเกตที่ จุดนี้นะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ ผมเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเหรียญที่มีราคาเป็นล้านให้ดูเลยนะครับ ผมครับนี่ก็เป็นภาพ เหรียญแบบที่หายากนะครับ ผมก็ให้สังเกต 3 ตำแหน่งนะครับ ผมที่ผมใช้เส้นสีเขียววงไว้นะครับ ผมวงแรกซ้ายมือนะครับ ต้องมีคำว่า1นะครับ วงที่2นะครับ ผมขวามือนะครับ ต้องมีคำว่าเสี้ยวนะครับ ผม วงที่3นะครับ ด้านล่างนะครับ ผม ก็จะมีตัวเลข 124 นะครับ ตัวเลข 124 นะครับ ก็คือตัวเลขรศที่ผลิตนะครับ สังเกตแบบที่2นะครับ ให้สังเกตทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ ครับท่านก็ดูเปรียบเทียบเลยนะครับ ผมว่าต่างกันแบบไหนนะครับ ผม กับแบบราคาถูกแล้วก็แบบราคาแพงนะครับ ผมจะไม่อธิบายเยอะนะครับ ผมเพราะว่าแตกต่างกันเยอะนะครับ ผมให้ท่านดูภาพเป็นหลักเลยนะครับ ผม เหรียญทางด้านซ้ายมือนะครับ เป็นแบบราคาถูกนะครับ ผม ธรรมดานะครับ หาง่ายนะครับ ส่วนภาพทางขวามือนะครับ ผมเป็นเหรียญที่มีราคาเป็นล้านนะครับ ผม ต่อหนึ่งเหรียญนะครับ ผมตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมานะครับ ที่ผ่านมานะครับ